ค่ะที่ศาลาสุนทรจิตตานุสรณ์วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายชลินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้พุทธศาสนิกชนที่เป็นพระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การเจริญพระพุทธมนต์มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยเชื่อว่าสามารถที่จะซอยป้องกันภัยอันตรายและก็เฮ็ดให้เกิดความสุขสวัสดีเมื่อผู้สวดมนต์สวดด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมกับแผ่เมตตาและก็ทำใจให้สงบเป็นสมาธิก็จะเฮ็ดให้พระปริตรมีพลังและก็อานุภาพยิ่งขึ้นการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีในเทื่อนี้ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะผู้ทรงสมณศักดิ์จังหวัดยโสธรและกะคณะสงฆ์วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงจำนวนสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารข้าราชการพลเรือนและก็พระสงฆ์นิกรจังหวัดยโสธรร่วมลงนามถวายพระพรและก็ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ